สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ทั้งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
คือบ่นั่งของผู้คน มันก็ละฟัง เออ มันเป็นเกิ้งกัน อันน้อยกับน้อยเอกกับบ่ไปนั่งฟังพูด
บ่ได้ถ่ายคลิป
มาขยับมาจะนั่ง ห้ามเมาเขาเด้อ
เอาเพิ่นสิพาไปใส่เนี่ย
ห้ามเมาเขานะ ห้ามเมาเขาเด้อ เตรียมเลย
อันนี้เตรียมก่อน
ตอนนี้อยู่ที่ ฮู้จักบ่
วัดถ้ำผาแดนจังหวัดสกลนคร
วัดธรรมพาแดนจ้าจังหวัดสกลนครค่ะ เดี๋ยววันนี้เราสิพาพ่อแม่ FC ไป
ไปเที่ยวครับทำบุญนำกันครับ
เที่ยว
เนี่ย
แม่นไปทำ
เดี๋ยวเพิ่นสิพาขึ้นไปล่ะ ไปกันแล้ว
ไปแล้ว
แม่ไม่ทำมีกระติบข้าวด้วย ติบข้าว เด็กใบเป้าเอกเคยเห็นใบเป้าวะไหนนี่เด็กต้นเป้า
ครับบรรยากาศ ทางขึ้นครับ
ไอ้นี่ก็มีเอ็ดเลย
ไปเรื่อยๆครับ
เมาเขาเด้อ
อย่าเมาเขาเด้อโอ้ย
ที่แรกนึกว่าสิย่างขึ้นโอ้ย
โอ้มีอันนี้น้ำเลยน้ำไม่
โอ้ไทย ล็อกรถไป
ลองแล้ว
แดงทำไม
จอดหาเฮ็ดก่อน
มีปลาเยอะพอ
มาเด้อ
เอาขึ้นเขาแล้ว
เขาเลย
โอ้ย เริ่มสั้นแล้ว สั้นหลายอยู่เลยเนาะพวกแนวลงไปบ่
เลิกมาของ
โอ้แนวเห็นมาไกลเลยไหม
แม่แม่
อย่างสวยเลยครับ มื้อนี้อากาศดีพร้อมมื้อนี้ครับ บ่มีแดด บรรยากาศยามหน้าฝนครับ โอ้ยางสูงเลยอ่ะ
ลงแล้วบัดนี้แม่
ขึ้นมาใกล้กันไหนเนาะ นึกว่าอยู่ไกลๆเออ
หลายกิโลนะ
ปลา KPS นั่น
แม่นี่รอบที่เท่าไหร่เนี่ยนะ
รอบแรก บ่ทันได้มาพอเทื่อ
ครั้งแรก
แต่ว่าเห็นที่ปองปอนไปเที่ยวนะ ปองปอนไป
แสดงว่าทุกคนนี่เคยมาครั้งแรกหมดเลยนี่ ผมก็เคยมาครั้งแรก
แต่ว่าวัดถ้ำขามมาสองรอบ ครับ
มีปลาพร้อม
แม่พี่ก็เกิดหลายแถว
ปลา KPS
ปลาดงเพชร
แม่นั่งดูสมัยเด็กๆไม่หน่อยมาวิ่งเล่นตามเครือเนี่ย
โน่นแหละครับ
เครือไม้น่ะ ไปโหนเล่นเหมือนลิงเลย นี่ตามป่าไงชอบ
อะไรนะ
เป็นลิง ที่ไหน มันมีเครือให้เราโหนเราก็ไปโหนเล่นอย่างนั้นแหละ สมัยก่อนเอิญโอนสลูเนาะ โอนเล่นต้นโอนสลู
ครับ โอ้ขึ้นมาใกล้กันเลยเนาะ
โอ
หลายกิ้โลเลย เออสูงเลย
โอ้มาลบมาต้นมีต้นโพนขึ้นวัดถ้ำผาแด่น
แม่จะขึ้นคู่อีกแล้วแม่
หูอื้อเลย
ขึ้นภูอีกแล้ว
หนึ่งสองสาม
โอ้มาลบมาต้นมีต้นโพนขึ้น
เอาขึ้นแล้ว เพิ่นขับรถ ประจำเนาะประจำนานเนาะเพิ่นฮู้จังหวะ
มันได้สิหอดของ แล้วก็มอเตอร์ไซค์เข้ามาได้
ตอนนี้น่าจะถึงแล้ว
หูอือบ่
น่าจะถึงแล้วถึงแล้วครับตอนนี้ อ๋อเพิ่นเอาเก้าอี้มาบริการอย่างดีเลยครับ ถึงแล้วครับตอนนี้ครับ วัดถ้ำผาแด่น ไปทางใดต่อล่ะบัดนี้ พอดีเลยครับถ่ายรูป <laughs>
หนึ่งสอง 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 จ้า ส่งไปอวด
ถือจังหวะพอดี เดี๋ยวมาเที่ยวนำกันเลย นี่ตรงนี้เดินกับพี่ไกลบ่
โอ้โหคือกัน
ครั้งแรกครับ
จุดปฐมพยาบาลปฐมพยาบาลก่อน
เคยมา
วิ่งแล้ว
โอ้บรรยากาศเบิ่งเป็นตาจิบกาแฟเนาะแม่ฮักเนาะ
โอ้เสียงเพลงผ่อนคลาย
โอ้อันนี้หยังศาลาหยัง มองไหว้พระบ่ อย่างสวยเลยครับ
เดี๋ยวมา
วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยว วัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครครับ ศาลาใหม่ อย่างงามเลยครับ
ไม่หน่อย ต้องเข้าเด้
ตัวเองเมื่อย
บ่ได้ออกกำลังกายโดนแล้ว <laughs> ย่างหน่อยเดียวเมื่อย เฮ้ยมันสั้นอยู่เองเนาะ
ปวดขาแล้วไหมคะ
เอาลองแนมไปเบิดกลับหลังมึงดิล่ะเอาคุณ ถ้าขี่จักรยานก็ไหลลงเลยเลย
ควันขึ้นอาจจะเมื่อยแล้วปันลงมวนได้บัด
โอ้ขึ้นมาสูงอยู่เด้อ บรรยากาศแบบร่มรื่นเลยครับมื้อนี้
เราจะไปทำบุญกันนะ
นี่ครับ เพิ่นจำได้เบิดแล้วครับ FC แฟนคลับจำได้แล้วครับ
ค่ะร่วมทำบุญค่ะเขียนนะคะ กระเบื้องนะคะมุงหลังคาค่ะหอพญาครุฑกับทางวัดได้นะคะบูชาแผ่นละ50 บาทปัจจัย
เอา
ตาล
คนสวยมาทำบุญ
ตั้ง
จำได้แล้ว เขียนชื่อนามสกุลเฮาเลยจ้า
อ๋อน้อง
เออ
แสดงว่าเพิ่นเป็น FC เพิ่นจำได้
โอ้ยตามลุงด้วยเด้อลุงลุง FC เอาได้
แท่งใหม่เอาแท่งใหม่ก็ได้แต่จะเห็น เดี๋ยวนะคะเยเตี้ยอันเพิ่นจะถามว่าอันมีประวัติอันนั้นไปคุยกับเพิ่น
หนังสือไม่มีค่ะ เพราะว่าเพิ่งทำไปปีเมื่อกี้นี้หมดแล้วยังไม่ได้ตีพิมพ์เพิ่ม
แล้วที่นี่สร้างมากี่ปีแล้วคะ
สร้างมากี่ปีเริ่มสร้างตั้งแต่ 2551 แต่ว่าจะตั้งทะเบียนเป็นวัดตั้งแต่ 2483
แล้วใครเป็นคนเริ่มต้นในการสร้างวัด
พระอาจารย์เป็นคนพัฒนาค่ะ พระอาจารย์ประกรณ์กันตปิโลเป็นคนที่มาพัฒนา
แล้วท่านจำวัดอยู่ตรงไหน
ก็
ช่วงนี้เป็นช่วงปิดฤดูกาลครับ
อ๋อเป็นฤดูกาลเนาะ
ครับ
มันอยู่วันแพง
ก็เที่ยวท่องเที่ยวพักผ่อนครับเป็นช่วงกะไปเรื่อยๆครับ
ไปไสต่อ มีหน่อยตึกหาได้บ่มื้อนั้น
นั่นเพิ่นฮู้ฮอดตึกแหบ่เด้
แล้วบ่ฮู้จังได๋ไปดูไป
เราฮู้ฮอดอันตึกแหบ่เด้ฮู้ฮอดอันวานสไลด์มนต์บ่เด้เนาะ
อุ๋งอิ๋งงานน้ำก้นนั่นเด้
ครับ
ผู้ถือผู้
เพิ่นติดตามตลอดเนาะ
โอ้ยงวดนี้ตัวไหนเนาะ
น่ะ
อ๋อนี่ละมอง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 มันน่ะ
อันนี้ละมองบ่
มองมันน่ะ เป็นบ้านใหม่เมื่อไหร่ล่ะ
บ้านบ่ทันแล้วครับบ่ทันสมบูรณ์ เอาเดี๋ยวผมสิทำบุญเฮือนล่ะนี่เขียน
บ่ซื้อแล้วนะ งานเอามาติดวัดไว้
ถ่ายน้ำยี่บะสุดท้าย
โอ้ยทาน้ำเหล้าจะได้ตาข่อยบวมเนาะเมียนตอบข่อยมันบ่ได้บ่ได้ทาน้ำเองล่ะถ้าจะได้ไปอยู่ที่ตะเกียนที่ตะเกียนที่บ้านมันไปที่
ยิ้มสวยๆสิ
อำเภอเมือง
ยิ้มเห็นแก้ว
บ้านพ่อขอนะ
ใกล้กัน
บ้านพ่อขออยู่ติดกันเลยครับ
เอาเอาตะกบ
นั่นตะกบก็ได้ตาบวมกันยังวะตาบวมโอ้ใช่กับตาบวมอ๋อโทษทับห่างกับใช่บาทโทษทับห่าง
ได้ละจ้า
ค่ะสาธุสาธุ
จ้า
ว่าจะไปตั้งโชว์
เดี๋ยวนี้มาเนี่ย
เอาไว้โจมานำบ่
บอดเล่าอยู่อันฮ่องกงจ้า
เป็นหนาก็ได้ตาบวม
ขอบคุณค่ะค่ะตามสีวันเกิด
เป็นแค่นี้นะคะ
เป็นชื่อนามสกุลด้วย
ได้ก็ได้
ค่ะเอาชื่อนามสกุลค่ะมาคนละเราคนละเราคุยกัน
อยู่บ้านน้องนางค่ำเนี่ยพี่นา68เนี่ยฉลองบนเนี่ยสองเราโอ้ยหนาวอากาศด้วย
คือไปทางไหนก่อนข้างบน ไปข้างบนก่อนปะ
แม่ห่อนแล้ว
วันนี้เป็นการท่องเที่ยวนำเดี๋ยวออกกำลังกายนะครับย่างขึ้น
เอาตัวให้
นี่หนูปู ขึ้นไปไหว้ก่อนได้ไหมอ่ะ
เปียกบ่
เปียกนะ
เปียก
อย่างดี
อุ้ยเปียก สภาพอากาศมื้อนี้ก็สุดยอดเลยครับ
You want a photo now? Okay. One, two, three.
น้องอุ๋งอิ๋งจ้า น่ารักสวยด้วย ขอบคุณค่ะ
นี่ขึ้นไปนี่บ่หรือเบิ่งนี่บ่
จ้ะเพิ่งได้1 เดือนจ้ะ น่ารัก
เอาไปถ่ายให้ลูกเนี่ย
ครับ อ่ะ
ถ่ายไม่หน่อยน้ำ
เดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ
เดี๋ยวเป็นกำลังสบาย
เจสันครับ น้องเจสัน น้องเจสันจ้ะอันนี้ผู้ที่สามจันก็ลูกครึ่ง อันนี้ผู้ที่สาม
นักท่องเที่ยวก็กำลังขึ้นมาครับ เริ่มทยอยมาเรื่อยๆ โอ้นี่บรรยากาศดีเลยแม่น้อย
เอกเอาวะ
เอา เพิ่นตกใจเลย อู้แนมเห็นทิวทัศน์ชัดเจนเลยครับ เดี๋ยวให้เพิ่นโยนก่อนครับผมโยนทีหลัง ทำหน้าที่มือกล้องก่อน
เลื่อนตำแหน่ง
ดอยก้อนคำวัดถ้ำผาแด่น เอ้าสิโยนจั่งใดล่ะบัดนี้ <laughs> มือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งถ่ายเดี๋ยวให้แม่น้อยโยนแล้วก่อนครับ อันแรกอิหยังนะถูกหวย
ถูกหวย ร่ำรวยความสุข
เอาหายโรคร่ำรวย ความสุข
นั่นเลื่อนตำแหน่ง
เลื่อนตำแหน่ง อันนั้นอิหยังความรัก
มีความสุข นี่ มีร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ลูกร่ำรวยเด้อ นั่น
พี่น้องก็
ทำด้วยเด้อ
เบิ่งแล้วก็ร่วมทำบุญไปนำกันครับ
นั่น หายโรคหายภัยหายไข้หายเจ็บเด้
เอ้า
ให้ร่ำๆรวยๆถูกหวย
อ ออกเบิดเลย
ถูกหวย หายโรคร่ำรวยความสุขเลื่อนตำแหน่งความรักได้ไหมฮักได้หรอบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถือกล้องให้ผมหน่อยผมทันโยนหน่อย
มันหลายสิเฮ็ดเป็นคลิปหน่อยๆนะ
เดียว เลื่อนตำแหน่ง
ถ่ายรูป
มาลงครบแล้ว
เดี๋ยวโยนก่อนถ่ายก่อนแป๊บนึงถ่ายก่อนอ่ะแม่น้อยถือกล้องให้ก็ได้คลิปนี้ยาวๆหน่อยครับ
ไม่ฮะ
มาพ่อละถ่ายรูปให้
ถูกหวยเออบ่ถูกทำไม
อุ้ยสามคนพ่อแม่ลูกต้องไป
อ้าวหายโรค
บ่เข้าเพราะอัน
ต้องเข้านะ
บ่เข้า
เอาอีกเอาอีก
บ่เข้าบ่แม่นเลยพ่อเอกบ่ได้เรื่อง
เอาอีก
เออ
เอาแล้ว ร่ำรวย เอาแล้วเอา
ความสุข
ความสุขเอาแล้ว
โอเค เลื่อนตำแหน่ง
เลื่อนตำแหน่งบ่มีตำแหน่งอะไรล่ะ
ตำแหน่งคนขับรถเด้
บ่เอา
แม่นเออ
ความรัก
ความรักบ่มี เออ
เอาถูกหวยก่อนเอาทำไมถูกหวยก่อน
บ่ได้เพราะอันเลย
หมดแล้ว
บ่ถูก
เอาไปใส่
เอาให้ไหมครับ
ป้าไปถ่ายรูปอยู่นั่น
ถ่ายรูปกันสามคนเหมือน
จังได มาต้องไปถ่าย
แนมเห็นไกลเลยครับ มุมไกลเลย
กดหน้าปกก่อนนะ
เอาใส่ป้ายเลยนะเอาใส่ป้ายเลยแบบ
อย่างสวยเลยครับ
ยาวตีน
เอาไป
เป็น
สาวแล้วคุณแม่ก็สวยนะ
ต้น ดูแต่ในเพจค่ะ
แม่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 อันปอ
มาจากไสนี่ครับ
บึงกาฬ
บึงกาฬ
โอเคค่ะหนึ่งสอง
มาพอถึงจังหวะพอดีเนาะครับเนาะ
จ้า
หนึ่งสอง
ไม่ได้เหลียวเบื้องหน้า
แฟนคลับหนูได้หนิแม่
เขาถ่ายกล้องได้มา
สวย
เอาสิ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวจะไหนเอา
มันเป็นบุญลูกหรือบุญแม่นะ
มามาอีก
ยังไม่ได้
พอยังไม่ได้จิ๊บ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 
จะเป็นบุญลูกหรือบุญแม่นี่
ก็ยกโป้ให้จิ๊บจิ๊บกันไหน ยกโป้ให้ไปเฮา
ช่วงนี้ปิดฤดูกาลลูกบอก
ขอบคุณครับ
แต่ละจุดแต่ละหม่องถือว่า สุดยอดเลยครับ ดูแล้วสบายตาเลยครับ กับบรรยากาศแบบ ธรรมชาติ สุดยอดเลยครับ โอ้หมองนางอย่างดีเลยเนาะแม่หักเนาะ จิบกาแฟยามมื้อเช้า
ดาดฟ้าเขาก็เฮ็ดจังซี่ก็ได้จ้ะ
บ่ได้มันบ่เป็นภูเขา
มันเป็นทุ่งนาอยู่เลย
ตัวนี้มันธรรมชาติแบบ เป็นเขาเป็นอันนี้แนมไปเห็นปูนไกลๆเห็นบ่
ที่บนต้นไม้เนี่ย
อย่างงามเลยครับข้างล่าง ข้างล่างก็มีหมองนั่ง ข้างล่างก็มีหลายสันอยู่ตัวนี้
ข้างในไม่หน่อยเห็นไหมบ้าง
เขาเอิงสกลนครมองเห็นหมดเลย แต่ว่าถ้าเป็นถ้ำขามน่ะเห็นสูงกว่านี้นะแม่คะ เห็นหมดเลย ถ้ำขามมันจะอยู่สูงมาก ที่ถ่ายรูปให้เห็นก่อนนะ
ที่รถถึงไปที่สุด